โอ้ยคิดถึงทุกคนเนาะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
เขาก็คิดถึง
ไม่ไปไหนกับเขาเลยเรา
อาชิดหน่อย
ชิดไป อันนี้ก็ชิดไป
ฉลองครบรอบแต่งงานกันนะคะทุกคน
เฮ้ยอันนี้ก็ชิดเกิน
พร้อมไหมคะ อ่ะพี่เบนค่ะวันนี้แบบในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์รุ่นแรกของต้าเนาะเป็น
ใช่ใช่จริงๆจะบอกว่าบูสต้านี่คือแบบอยู่กับเรามาตั้งแต่ปริมค่ะตั้งแต่ลูกคนแรกแล้วก็ใช้มา3คนเลยใช้มาเองนี่แหละ3คนเลยพอเขาเชิญมาอีกทีก็เหมือนมาเยอะเหมือนมารำลึกในเนาะรำลึกอดีต <laughs> เขาเจอทุกคนรู้จักหมดเลยอ่ะ
อืม ใช่แล้วเมื่อกี้ที่แย่กว่าคือเบนซ์เดินมาพูดว่าอุ๊ยพ่อหรือเราจะมีลูกอีกคน ก็เลยบอกพอก่อน แต่ปริมบอกหนูอยากได้น้องอีกก็บอกพ่อ
มา
เอาทำไมอยากได้
ค่าเราเรียนหนักลูกใจเย็นๆ
คิดถึง <laughs> คิดถึงไงคิดถึงเครื่องปั๊มนมแล้วตอนนี้คือแค่รู้สึกว่ามันเป็นแบบ
เดี๋ ยวยืมบูสต้ากลับไปเล่นที่บ้านได้
แบบ
ไม่มีแล้ว
ปั๊มเล่นได้
มันเป็นตัวช่วยพี่เบนยังไงบ้างคะช่วงนั้น
ไม่มีแล้ว โอ้ยอันนี้ช่วยเยอะมากเพราะว่าโดยเฉพาะคุณแม่ที่แบบเรียกว่าอะไรอ่ะลูกดูดนมไม่เก่งอ่ะ
อืม
ต้องใช้เลยเพราะว่าโอเคถ้าสมมติคุณแม่ที่แบบ ลูกสามารถเข้าเต้าเองได้เขาดูดหมดเต้านะอันนั้นก็คือเป็นความโชคดีของคุณแม่ซึ่งบอกเลยว่าไม่ถึง 50% ที่เป็นแบบนั้นเนาะส่วนใหญ่จะต้องแบบมีเครื่องช่วยหรือว่าบางคนที่ไม่มีเครื่องช่วยอ่ะคุณแม่ที่เก่งมากๆก็คือใช้มือบีบนะเธอสมัยแบบว่า โบราณหรือว่าแบบในยุคเรา <laughs> ในยุคเราหลายคนที่แบบ
แต่ชอบการหันไปเนิร์กับน้องที่ยังไม่แต่งงาน
ฮะ หนูไม่รู้
เนอะไม่
<laughs> ยังไม่มีผัวเลยลูกก็คือถ้าเกิดว่ามันเด็กดูดออกไม่หมดอย่างเงี้ยปัญหาที่เกิดขึ้นนะมันจะแย่มากๆก็คือว่าเต้าก็จะเจ็บมากแล้วก็บางคนคือต้องไปโรงพยาบาลนะ
ซึ่งเบนโชคดีมากอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆที่มีลูกพร้อมๆกัน
ต้องไปให้คุณหมอนวด อืม
จะมาถามมิกว่าต้องบีบคล้ายๆกับไอหัวสิวเม็ดไขมันออกจากนม
โอ้มันจะมีเยอะมาก
หรือเปล่าเพราะว่ามันจะตัน
ใช่นมตัน
แต่ปรากฏมิกโชคดีมากคือของเบนไม่เคยได้ตันเพราะใช้บูสต้านี่แหละ
ใช่ก็คือเป็นความโชคดี2ต่อคือลูกดูดนมเก่งด้วยรวมกับตัวเครื่องช่วยเยอะมากเพราะว่าเมื่อก่อนอะเราก่อนที่จะมาเจอบูสต้านะพูดตรงๆคือเราก็ได้ลองหลายยี่ห้อเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่มันรู้สึกว่าสะดวกสบายก็คือบูสต้าเล็ก
อืม
อันจิ๋วเสียงไม่ดังเครื่องไม่สั่นเคยแล้วอะเครื่องที่แบบว่าลูกหลับอยู่แล้วสั่นจนลูกตื่นอะคือเวลาวางบนเตียงใช่ป่ะมันอืด
อืดอืดอืด
ตื่น ลูกแม่งสะดุ้ง
อย่าว่าแต่ลูกตื่นพ่อมันก็ตื่น
จริงๆ <laughs> คืออันเนี้ยโหดจริงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เครื่องเนี้ยนอกจากเล็กเสียงเบาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เจ็บเต้าแล้วก็ไม่เจ็บเวลาที่เราถูกดูดอ่ะเครื่องบางเครื่องมันอาจจะเหมาะกับ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่ชอบแบบแรงๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราขอความนุ่มนวลได้ไหมเพราะว่านอกจากเวลาลูกเข้าเต้าอ่ะมันก็เจ็บอยู่แล้วเนาะถ้าเราเจอเครื่องปั๊มนมที่มันแบบสามารถทำให้ นมออกได้อะแบบที่คุณแม่ไม่ทรมานได้นี่คือแบบ perfect ที่สุดแล้ว อะไรก็ได้ที่ทำให้แม่รู้สึกว่าเจ็บน้อยที่สุด แล้วก็ทรมานน้อยสุดอะไรเงี้ย คือไอตัวเนี้ยเป็นใช้เองจริง แล้วก็ใช้มาตลอดทั้ง 3 คนเลยนี่พูดเต็มปากเลยเพราะว่าใช้เองจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมัน work มาก เพราะว่าเวลาเราไปไหนเราจะมีพี่เครื่องปั๊มนมยี่ห้อไหนดีจะบอกเลยบูสต้าค่ะ อันนี้พี่ใช้จริง แล้วเวลาพกมันอันจิ๋วอะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีแบบแปะเข้าไปในนมอะเดินไปทำอะไรก็ได้คุณขาแปะเข้าไปเลยแล้วคุณก็เดินไปนู่นนี่นั่น คนอื่นเขาก็ไม่รู้ว่าคุณแปะนมอยู่อันนี้ดีสุดๆเลย คือเรารู้สึกว่ามันพัฒนาไปไกลมาก เพราะว่าตอนปิมคือตอนนี้ปิม9 ขวบ จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้อ่ะเขาก็พัฒนาไปแบบหลายรุ่นและทำให้มันแบบดีขึ้นจากตอนเราอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่านั่นเป็นตัวช่วยที่คุณแม่มือใหม่ทุกคนควรจะต้องมีค่ะ
เหมาะกับคุณแม่ยุคใหม่ปัจจุบันเลย working woman
คุณแม่ทุกคนต้องมีจริง ๆ นะ คือคุณแม่จะทำงานไปด้วย หรือว่าคุณแม่จะแบบปั๊มตอนหลับอะไรเงี้ย คือได้หมดเลยเบนว่ามันไม่กวนอ่ะ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องกลัวการเจ็บหน้าอกอ่ะคือคนที่เป็นคุณแม่จะเข้าใจเลยเวลาที่ปั๊มนมออกไม่หมดนะมันทรมานที่สุดใช่มันเจ็บมันเหมือนแบบก้อนเป็นก้อนแข็งๆเนาะนมเป็นหินได้อะคิดดูแล้วกัน
จับ นมเหมือนจับหัวเข่า
นมเป็นหินได้มันจะทรมานอะ
พูดให้เห็นภาพอันนี้พูดให้เห็นภาพจับนมเหมือนจับหัวเข่า
มันแข็งมากแล้วมันเจ็บมากแล้วมันไม่มีอะไรช่วยได้นอกจากไอตัวอื่นนะออกปะ
ใช่
สามีก็ช่วยไม่ได้
สามีก็ไม่ได้นะ
ไม่กล้าช่วยเพราะเขาจะทรมานมากเวลาถ้าอย่างนั้นแต่หลังๆคือเลยกลายเป็นห่างเหินไม่ได้จับนมเลย
คุณคะ คนละเรื่อง
ก็เครื่องมันทำงานดีไม่ได้ต้องช่วยเค้นอะไรเลย
โอ๊ย คนละเรื่องค่ะเนี่ย
โอเคค่ะพี่เบนฝากหน่อยค่ะสำหรับคุณแม่ที่แบบมองหาตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็สำหรับคุณแม่ที่กำลังมองหาตัวช่วยที่คิดว่าจะปลอดภัยสำหรับตัวเองเนาะเจ็บน้อยนะคะแล้วก็พกไปไหนก็ได้แล้วก็เสียงเบาแล้วก็ได้ผลจริงๆเนาะแล้วก็เขาเรียกว่า
ใช่ ได้ผล
ทำให้น้ำนมออกมาเกลี้ยงเต้าอ่ะอันเนี้ยเบนขอแนะนำเลยเพราะว่าเบนใช้เองมาตั้งแต่น้องปริมแล้วเนาะแล้วก็ปริมปังเปรมนี่คือใช้บูสต้าหมดเลยอยากให้ลองแล้วก็เปิดใจดูเพราะเบนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่คุณแม่ควรจะต้องมีคือต่อให้ลูกเราดูดนมแล้วเนาะแต่ว่านมเราอ่ะก็ยังเหลืออยู่ในเต้านะแทนที่เราจะได้สมมติว่าเราอยากให้นมลูกถึงแค่6
คนแรก
เดือนใช่ปะแต่ไอ้นมที่เราสต็อกเอาไว้บางทีมันได้ถึงปีนึงหรือบางคน2 ปีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเบนว่า เบนก็ยังแนะนำสำหรับคนที่แบบอยากให้นมลูกเองอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องรีบกลับไปทำงานหรือว่าอะไรที่ทำให้เราลดระยะเวลาการให้นมได้ก็คือการปั๊มนมนี่แหละคืออะไรที่แบบช่วยได้เร็วที่สุดสั้นที่สุดเนาะแล้วมีสต็อกเยอะที่สุดก็คือการมีเครื่องปั๊มนมที่แบบขอให้แนะนำแล้วก็อยากให้ลูกได้กินนมเต้าแม่เนาะถ้ามีโอกาสนะคะเพราะว่า
เพราะอย่างหนึ่งที่เราเห็นชัดๆเลยคือป
ปิมป่วยน้อย
ริมป่วยน้อยมากเพราะปริมทานยัน
3 ขวบ 8
คือเปรมอยู่ในท้องปริมก็ยังทานอยู่เป็น twin turbo อย่างเงี้ยปางข้างเปรมข้าง
ปางกับเปมปางกับปิมปางกับปิม
ปางปริมข้างปางข้างเปรมอยู่ในท้องปริมก็ยังกินนมอยู่
ก็ยาวๆไป
ดังนั้นแล้วมันจะเห็นชัดเลยว่า โอกาสที่ความป่วยเนี่ยต่อให้น้องๆป่วยปิ่มไม่ป่วย อันนี้คืออย่างหนึ่งที่เห็นชัด
หรือป่วยก็จะไม
น้อยกว่าคน่อื่นหายเร็วอะไรอย่างเงี้ย
หนัก ไม่หนักอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสเนาะก็อยากจะให้แบบให้กินนมแม่เนาะถ้าเป็นไปได้
ให้ได้นานที่สุด
ให้ได้นานที่สุดใช่ค่ะก็เนี่ยแหละตัวช่วยที่ดีที่สุดที่คุณแม่ควรมีก็คือบูสต้าค่ะ
แม่เราแม่มีเคล็ดลับในการดูแล ระตั้งเต้ายังไงบ้างหลังจากที่เราผ่านการ
นมหมอ
เนี่ยแม่
ปั๊มแล้วก็
ลูกสอง
ให้ลูกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลยังไงหมายถึงว่าให้ปั๊มออกให้หมด
ทรงมันไม่เหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ดูแลอะไรยังไง
โอ้โห มันก็เป็นแบบนั้นแหละ
อันนี้ถามเพื่อตัวเอง
มันก็เป็นแบบนั้นแหละเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่จะช่วยเราได้เลยนะคะก็คือช่วงที่เรามีน้ำนมอ่ะหน้าอกเราจะใหญ่ขึ้นบางทีมันขยายขึ้นถึง 3-4 เท่านะสำหรับบางคนนะแล้วก็ตัวน้ำที่อยู่ในเต้าเราอ่ะมันดึงทำให้น้ำนมเราอ่ะมันคือนมเราหนักถูกปะ คุณพ่อคุณแม่บางคนอ่ะไม่ยอมใส่ชุดชั้นในที่มันกระชับหน้าอก เพราะว่าแบบ
อึดอัด
อึดอัดบ้างกลัวแบบนมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันแน่นแล้วเดี๋ยวนมมันน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะช่วยตั้งแต่ตอนนั้นดีที่สุดนะคือใส่ชุดชั้นในที่พอดีกับหน้าอกแล้วก็กระชับประคองไว้ใช่เพราะว่าช่วงที่มันหนักมากมันจะทำให้หน้าอกเราอ่ะมันไม่สวยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เลยควรซื้อชุดชั้นในที่
ประคองไว้
ถูกไซส์แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นสำหรับที่คุณแม่ให้นมอ่ะที่มันสามารถยืดหดได้นึกออกปะเพราะว่าระหว่างที่มีนมคือนมใหญ่มากพอให้นมเสร็จนมมันฟีบใช่ปะ <laughs> ความพอดีคือไม่มี
แล้วมันก็ใหญ่แบบ
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะต้องหาอันที่แบบเขาทำมาสำหรับคุณแม่โดยตรงซึ่งเป็นว่าอันเนี้ยสำคัญเพราะว่าตอนที่เรามีน้ำนมมันจะเป็นช่วงแค่แบบปีแรกที่มันนมใหญ่มากๆเนี่ยแต่ว่าหลังจากที่มันไปแล้วอ่ะมันไม่มามันไม่กลับมาแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสที่จะดูแลเต้านมเราตั้งแต่ตอนนั้นควรซื้อชุดชั้นในที่ถูกต้องสำหรับคนมีนมอ่ะ
อย่างตัวนี้พร้อมใช้กับคนต่อไปเลยไหมพี่เบน
ว้าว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 
ยังไงพร้อมไหมพร้อมไหม
พี่อยากมีแต่ถ้าคนต่อไปเนี่ยขอเป็นคนประคองนมแทนได้ไหม
พี่ชอบนะ
ถ้าให้ประคองนมเดี๋ยวทำคนต่อไปให้เอาป่ะล่ะ เอาป่ะล่ะ
ตลกนิสัยไม่ดี ปวดหัวไหมเนี่ยมีอย่างเงี้ยเนาะ
เฮ้ย
ทำไมมันเครียดเหรอ มันเป็นไร
มันก็ห่างเหินอยู่
มีปัญหานะชีวิต
อ่ะฉลองครบรอบแต่งงานไปเป็นยังไงคะ
มีปัญหา ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็อยู่บ้านเนี่ยแหละเนาะเราบ้านเบนไม่ค่อยแบบไม่ได้หวานอะไรมากอย่างมากก็กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
คือจากที่มันเคยหวานกันได้2คนตอนนี้มันกลายเป็นหวานกัน5คนมันเลยสนุกกว่า
มันไม่ได้หวานเท่าไหร่มันสนุก
มันสนุกกว่ากับการแบบไปไหนมาไหนด้วยกัน5คนพ่อแม่ลูกแล้วมันก็ happy แล้วมันคงหมดแล้วแหละเนอะไอ้ช่วงแบบเรา2คนแต่ก็ไม่แน่รอปิมปล่อยแม่ก็ไม่แน่พ่ออาจจะพาแม่หนีเที่ยวได้ซึ่งลูกพูดอยู่ตรงนี้เลยยังไม่จบประโยคว่าไม่ปล่อยดังนั้นก็ปาร์ตี้กัน5คนต่อไป
หน้าตึง
ก็ครบเท่าไหร่21ปีแล้ว
ใช่
ใช่เมษาที่จะถึงหน้านี่ก็22ปีที่เป็นแฟนกันพฤศจิกายนนี้แต่งงานครบ12ปีอีกก็เลยอู้มันก็เร็วเหมือนกันนะ
เร็วนะ เร็วเนาะ
ครับก็คิดดู12ปีแต่งงานเป็นแฟนจะ22ยังขอประคองนมเมียอยู่เลย
พี่มิกเนี่ยขอของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
พูดเองกูเขินดิ
ขอของขวัญอะไรเป็นพิเศษ ของ
ขอของขันละ
ขอของขวัญอะไรเมียเป็นพิเศษไหมคะ
ของขวัญอะไร
อะไรนะครับ
ขอของขวัญ
แน่เขารู้อยู่แล้ว
ขอได้ขออะขอได้แล้วได้ไหมเออ
ขอได้แต่ได้หรือเปล่า ซึ่งไม่ได้ก็ขอต่อไปครับ
ยังอ้อนอยู่ไหมคะทุกวันนี้
อ้อนครับผมอ้อนทุกวันครับผม
หุ่นดีเราก็ยังไม่ได้หรอพี่
ครับ ดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นนิดนึง
เหมือนก่อนหน้านั้นพี่เบนมีความกังวลเรื่องนี้ด้วย
ใช่เป็นนะพี่เป็นเยอะพี่เป็นเยอะเลยแหละเป็นเยอะแต่ก็ดีขึ้นนะหมายถึงว่ามัน ชีวิตก็ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เต็มที่อย่างที่เขาอยากได้หรอกเพราะว่าเราก็ทำเท่าที่เราทำได้เออ
แล้วความกังวลใจมันเบาลงใช่ไหมครับพี่เบน
ทำได้
พอเห็นหุ่นตัวเองแบบดีขึ้น
เออจริงนะมันดีขึ้นนะคือเรารู้สึกว่าพอเรามั่นใจมากขึ้นน่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราเออเหมือนเป็นว่าทุกคนเป็นเหมือนที่เราแบบเออเราไม่ค่อยมั่นใจเราใส่อะไรแล้วเราก็เอออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นน่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนาะอาจจะแบบตัวเล็กลงหรือหน้าสวยขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะมีความรู้สึกว่าเออเรา
ค่ะ
happy กับตัวเองมากขึ้นรักตัวเองเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันทำให้พี่มิกมีโอกาสมากขึ้น
นี่ไม่มีโอกาสมากขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นนิดนึง
ดีขึ้นนิดนึงก็ถือว่าดี
นิดนึง นิดนึงก็ถือว่าดีใช่
ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอม
ปิดเทอม
เห็นล่าสุดพี่เบน โพสต์กับความภูมิใจยังไงจ๊ะ
เด็กๆเด็กๆปิดเทอมก็ได้รับรางวัลอะไรอะไรกันเนาะเด็ก
ได้รับรางวัลทุกคนเลยพี่ปิมก็ได้รับรางวัลปางได้รางวัลของ House เขาส่วนเปรมได้รางวัลเลขอย่างเงี้ยแบบอุ้ยดีใจจังเลยลูก3คนได้รางวัลหมดเลย อย่างเงี้ยแบบ คุ้มค่าตังค์ที่เสียไป แพงมาก
ๆจริงๆก็คือเวลาลูกทำอะไรสำเร็จอะเออเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่เป็นพ่อเป็นแม่เนาะเราก็จะแบบเออทำไมเวลาลูกเขาทำอะไรเขาจะลงรูปเนาะพอมาถึงตาตัวเองอ๋อเออก็เข้าใจแล้วว่า <laughs> ทำไมมันต้องลงเนาะมันเป็นความเออมันเราแบบเราเลี้ยงมาเราก็จะเอออยากให้เขาแบบทำอันนั้นได้ทำอันนี้ได้นะมันก็เป็นความภูมิใจของพ่อแม่เนาะ
มันเป็นพัฒนาการของลูกด้วยแหละที่เราเห็นเข้ามาอย่างเช่นอ่ะสมมติถ้าปิมไม่เก่งวิชาหนึ่งแล้วอยู่ดีวันหนึ่งเขาได้มารับรางวัลวิชานั้นน่ะ
เออเราก็จะแบบ
ไอ้ช่วงที่ผ่านมากับการ ไฟกับพ่อแม่ว่าสู้ลูกทำอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีไอ้ระยะเวลาตรงนั้นน่ะแล้ววันหนึ่งที่เขาได้รับรางวัลเขาจะภูมิใจในตัวเขาเองนั่นแหละคือสิ่งหนึ่งที่แบบมันทำให้เห็นว่าลูกก็เริ่มแบบมีพัฒนาการไปด้านหน้าต่อให้ผ่านกันง้องแง้งอะไรกันมาก่อนหน้านี้ก็ตามซึ่งสายตาเขาชัดมากเขาเป็นคนเล่นชัดใช่
อืม นะ
มันผ่านมาแล้วแล้วตอนนี้เขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทำสำเร็จ
แต่ภูมิใจใน
ก็หวังว่าเขาจะไม่โกรธที่เราดุเขาให้ทำการบ้านตอนนู้น
แววไปทางไหนอะไรเงี้ย
แววไปทางไหนตอนนี้ปิมชอบว่ายน้ำมากเนาะก็
อ่ะปิมทุ่มเทจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนซึ่งได้เข้าทีมโรงเรียนแล้ว <coughs> ขอโทษปิมได้เป็นนักกีฬา
ดูทำดูทำ
ทีมว่ายน้ำของโรงเรียนอยู่แล้วซึ่งเราก็กำลังผลักดันเขาให้เสริม มาเรียนนอกโรงเรียนเพื่อไปแข่งให้กับโรงเรียนเพิ่มขึ้น
ก็เพิ่งเริ่ม
อะไรอย่างเงี้ย
กำลังเพิ่งเริ่มตอน
ส่วนปางก็เน้นไปทางแต่งหน้า
ปางชอบศิลปะเอาจริงๆอะไรก็ได้ที่เป็นศิลปะอะไรที่แบบประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ย
ศิลปะ เอาตามตรงปางแต่งหน้าสวยกว่าเบนซ์
ชอบ จริง
จริง โดยที่ปางไม่เคยเรียนที่ไหนปางแต่งหน้าสวยกว่าเบนซ์
นางก็ดูอะไรอะไรไปเนาะหมายถึงว่าก็
พรสวรรค์จริงๆ
ดูพี่ๆไปแล้วเขาก็แต่งไป
เออ อย่างเช่นเลโก้อย่างเงี้ยปางหยิบมาหนึ่งกล่องต่อเสร็จ เรียกพ่อมาพ่อถ่ายรูปพอถ่ายเสร็จแชะมันทำลายทิ้งเลยนะ และประกอบเป็นอย่างอื่น
คือเขาชอบแบบเขาชอบประดิษฐ์อ่ะเขาชอบแบบ
เออแต่คือทำตามคู่มือก่อนอันดับแรกเสร็จแล้วให้พ่อถ่ายรูปแล้วทำลายทิ้งประกอบใหม่อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือปางส่วนเปรมตอนนี้ก็ทุกอย่างพอพัทโทรอย่างเดียว
เด็กผู้ชายเด็กผู้ชาย
วิ่งเป็นตำรวจทั้งวัน เป็นตำรวจไม่พูดด้วยบอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเขาก็แน่นอนว่าเขาชอบกับฉลามอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะแล้วแต่วัย
เออใช่วัน4 ขวบ
ใช่
แต่ก็คือพร้อมสนับสนุนเลยแบบสู้สุดทางเลยลูกเต็มที่
สุดทางครับ
เต็มที่เนาะ
แต่ตอนนี้รอลูก3 คนใครจะตีกอล์ฟเนี่ย
ตีไหมไม่
ไม่ตีบอกร้อนไม่ยอมตี
แต่ละคนมีกิจกรรมเป็นของตัวเองแบบเรื่องเรียนบ้างไหมพี่เบน
กิจกรรมของตัวเองเหรอคะ
แบบว่าทำกิจกรรมเยอะแบบ
ส่วนใหญ่เบนจะให้ไปด้วยกันน่ะทำด้วยกันเหมือนกันแต่ว่าที่โรงเรียนเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเขาจะมีเหมือนกับ
เรื่องเรียนเรา
เขาเรียกว่าอะไร after school หมายถึงว่าให้เรียนพิเศษหลังเลิกัเรียน
เรียนพิเศษหล งเลิกเรียน
แล้วก็เขาก็จะมีให้เลือกว่าอยากเรียนอะไรอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นข้อดีนะเพราะเบนรู้สึกว่าอย่างน้อยเด็กได้ลองก่อนว่าเออถ้าฉันลองเรียนนี้ไม่ชอบอ่ะไปลองอีกอันนึงอะไรเงี้ยเขามีทุกเขาเรียกว่าทุกแขนงทุกแบบเนาะ
อย่างว่ามีวันหนึ่งปางกลับมาบ้านทำเป็นโมเดลอะ โมเดลขึ้นมาประกอบบ้านหนึ่งหลังชั้นล่าง
เออทำบ้าน เป็นเหมือนสร้างบ้านเป็น
แล้วมีเตียงมีหมอนมีโซฟามีโคมไฟ
เออเหมือนแบบเรียนบิว
เด็ก 6 ขวบถือกลับมากดปุ่มเปิดไฟให้พ่อดูแล้วบอกเนี่ยอันนี้ห้องนั่งเล่นพ่อนี่ห้องนอนหนูนี่อย่างนี้พี่ปิมนอนนี่อย่างนี้
บิวบ้าน เออเขาชอบ
เรายืนมองเฮ้ยนี่เด็ก6 ขวบ ดีที่เขาโรงเรียนเขาพยายามจะใส่เข้าไปว่าเด็กชอบแบบแนวนี้ไหม
ใช่เขาก็จะมีให้เลือกเยอะมีดีไซน์เสื้อผ้าก็มี
มันอาจจะเกี่ยวกับสถาปนิกบ้างวิทยาศาสตร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไปในทางที่ดี
เออ ใช่ก็คือเขาก็ให้เด็กๆได้เลือกอะค่ะว่าชอบอะไรอะไรเงี้ยค่ะปางนี่คือแบบ5 วันของปางคือศิลปะ4
ประดิษฐ์
วัน
อันนั้นชัดเจนว่าเขาชอบ
<laughs> คือศิลปะ 4 วันชัดเจนมากเราก็เออตามสะดวกที่เขาอยากทำ
แต่กิจกรรมโรงเรียนเมื่อกี้ที่ถามมันก็ค่อนข้างง่ายเพราะว่า ลูก3 คนเรียนโรงเรียนเดียวกันหมดและพี่ปิมเนี่ยเป็นพี่ที่ชอบเลี้ยงน้องดังนั้นพี่ปิมก็จะสนิทกับเพื่อนของปางและเพื่อนของเปรม ปางกับเปรมก็จะรู้จักเพื่อนพี่ปิมดังนั้นเวลาไปไหนมันก็ไปด้วยกันได้หมด
ไปด้วยกัน
ใช่
มันเกิดพี่เบนซ์ที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมคะ ได้อะไรไหม สามีให้อะไรไหม
สามีให้อะไรอ่ะ
ให้อะไรวะกระเป๋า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 อ๋อเออกระเป๋า
พอกันเลย กระเป๋าธรรมเนี่ยกระเป๋าธรรมดานี่แหละเออพี่ก็คือปกติพี่ก็ไม่ได้เป็นคนซื้ออะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆพี่มิคือนี่ยังงงมองหน้าพี่มิว่าซื้อทำไมวะกระเป๋าซื้อทำไมก่อนเพราะว่าไม่ใช่แนวอ่ะบอกเขาว่าไม่ใช่แนว
ใบนี้มาเลยแต่ไซส์เล็กกว่า
นะ เออคือก็คือเขา ก็โอเคก็คืออย่างน้อยนางก็เนาะอุตส่าห์ซื้อของขวัญให้เป็นคนแบบดูแล
โอ้โหพูดซะดูแย่เชียว
น่ารักน่ารักคนน่ารัก
คือเรื่องมีอย่างนี้เราพยายามจะหาว่าเราจะซื้ออะไรให้ดีแต่ถ้าเกิดซื้อของแพงมากนางก็ด่าอีกตามสไตล์ว่านางไม่ใช้นางไม่ใส่นางไม่มีวันถือทีนี้เราก็มานั่งคิดอ๋อนางชอบถือกระเป๋าลดโลกร้อนอ่ะเอาให้มันเป็นกระเป๋าที่มันสวยขึ้นมาหน่อยระดับหนึ่งที่แบบนางถือได้ทุกวันเพราะนางก็จะวางพื้นเพราะถ้าเป็นอย่างอื่นนางก็ไม่ยอมถือ
มันก็ เออมันเป็น ชอบถือกระเป๋าผ้า
นั่นแหละก็เลยซื้อให้
เออ ตามนั้น
จำนะถูกใจไหม
ก็โอเคค่ะพอชอบค่ะขอบคุณ
งั้นไม่ต้องเอาแล้วต่อจากเนี้ย
กี่ขวบแล้ว
ซื้อให้ลูกแทนดีกว่า
เออเอาตังค์มา
ต้องตบรางวัลไหมแม่
ฮะ
ต้องตบรางวัลไหมแม่
ไม่เลยอ่ะ ว่าอย่างเดียวเลยขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยทำเป็นอย่างเดียวเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตนิดนึง
ขอบคุณค่ะ
ใช่